คนเนี้ยตัวท็อปวิทย์วะ คนเนี้ยตัวท็อปนิเทศ คนเนี้ยตัวท็อปรัฐศาสตร์ และคนเนี้ยตัวท็อปนิติ ใช่ พวกเขาชอบกัน สองคนเนี้ยสนิทกันมากจนทุกคนคิดว่า
พี่สองคนเป็นแฟนกันใช่ไหมคะ อยากให้เขาได้กันนะแก
แต่ความเป็นจริงคนเนี้ยแอบชอบคนนี้ อย่ามองแบบนั้นนะ ส่วนคนเนี้ยก็แอบชอบคนนี้ มึงทำตัวดุกดิกขนาดเนี้ย มีคนกุ๊กกิ๊กด้วยหรือยัง <laughs> เสี่ยวว่ะ และสองคนเนี้ยก็ดันมาชอบกัน มีไลน์ปะเปล่าไม่มีไลน์อะหมายถึงมีไลน์ไหมแลกไลน์กัน กูจะจีบเขายังไงวะ รุก